โอละนอ ฝนเอ้ยฝนอย่าเฝ้าตกลงมาเด้อ ผู้ข้าหมอลำนนทวัฒน์สิบ่ได้ลำจักหน่อยอีแม่สิบ่ได้ฟัง <laughs> เอาล่ะฮันนี่เพิ่นว่าบุญได้บุญมีบุญหน่อยบุญใหญ่บุญไกลบุญกา เอาล่ะฮันนี่เพิ่นว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ พุทธังรัตนตยังธัมมังรัตนตยังสังฆังรัตนตยัง ยังแก้วสามประการ เรียกว่ากุกุสันโธโกนาคัมมโนกัสสโปโคตโม สีเอ้ยสี สีอริยเมตไตโยล้วนแต่นอพุทโธ ให้มาปกมาบังให้มากัง ให้มาเลื่อมหมอลำลอ โอละนอ พระคุณเอ๋ย โอ้ย จะแม่นฝนสิฟ้าวตกไว้อีเมียมาทอน <laughs> บ่ตกดอกเนาะ เพิ่นเฮ็ดเหรียญซื่อๆ <laughs> เอาล่ะฮันนี่ เอาล่ะฮันนี่ละแม่นมาเด้อนาย สาธุเด้อ สาธุเด้อ ข้าจะนบนอบเหนียวถวายบาทบังคมพนมก่อนสองมือใส่เสียนเวียนนิ้วมาสองทั้ง 10 นิ้วพนมกันขอบกวยนี่ ย้ำหนึ่งพระบันสวยดอกไม้บูชาไทยเทวดา กับนั้นละกระทั่งคุณขันหน้าดอกเทียนทองสองแผ่นยกสองแขนดอกก็ละยำย้อนให้อ่อนน้อย อีกหนึ่งด้วยคุณพ่อบิดา อีกหนึ่งด้วยคุณพ่อบิดากระทั่งคุณมารดาให้ซอยสู้ถูรวย นนทวัฒน์ขายปัญญากาแก่นิสนะปาแพ้มันให้ภัยไกล คุณดอกไม้ให้ซอยคู่บูชา คุณดอกไม้ให้ซอยคู่บูชา ขอให้มาเลี้ยวเปลี่ยนดอกเทียนทำจำตัว คุณเทโวเทวดาถึงสันอินพรหมคุณดาบปากให้หวานแหลมสวยผู้สาวหมอยเมื่อยนำ ทำพระเจ้า 84,000 ข้างในมาทำเทียมเขาแข่งเศร้าเซิงเต็ม ผู้ยืนเนียมใหม่เข้าตาเมืองคัง ดอกทางกับเต่าสาวแม่ห้างแม่ไม้ดอกไผ่ห่างใส่หมอย เสียงของผมอย่าได้ตกกับต้อย โคนเสลดจะมีติดกุศรีอามคงดินนอทำให้น้ำป่อง อีกตอนหนึ่งมันสมองทองข้างให้ไหลมาปานแกงแบ่งรางวัลยืนขึ้นดอกเพิ่นนี่ให้ลืมข่าวว่าข้าพเจ้านี่ชื่อว่านนทวัฒน์ ข้าพเจ้านี่ชื่อว่านนทวัฒน์ ให้มันหนักทางน้ำอย่าตามเขาเบาเต็มแหลม นั่นเดือแหลม นั่นเดือแหลม ปะเทียงเงียบผา ลมอย่ามีป่าสลาดเลิศเซิงดูอย่ามีเปบางคม ลมดินน้ำคุณสังทาสีธรณีหนาหนาให้มาถอนซอยปอง อีกตอนหนึ่งนนทวัฒน์นักร้องได้มาแอวแววเสียงไห้สำเนียงจังหวะอ่อนละถ้วยป่วยฝน ย้ำย่อย้อนกวยสปิงปิงเสิร์นให้คือก่อละวิกเปิ้นเอาเพื่อเปลี่ยนแข่งหางคำกำใจเวลาใส่เอ็นตัวหางกำใจเวลาใส่เอ็นตัวแขนบัวขวางย่อแยงลาแอนไปเสมอดำอีกตอนหนึ่งงามคือกินนาลีฟอนสไตล์เกี่ยวกันสาวยี่กันละบันย้ำมายำขาเอวลำมือนี่ลำมาลำแข่งสิงกันมือนี่ลำมาลำแข่งสิงกันคุณอาทันบอนหย่ำให้แหนมน้ำตัวขาเตียโชกกาวิสาดีเขาใส่ให้มันไกลจากขายามาไก่ไงผิวตีนแต่คิ้วกระดิกแลนให้มันคำทำบ่ได้ยังมีค่าว่าก่อนจะหลงเสือสาธุเด้อสาธุเด้อคนทั้งหลายทั้งสิ้นในบินมาคือว่าผู้สาวตากระดังจะลืมเหม็นเหนียวยืนจะลืมยงเหนียวยืน หมอลำกับเฝ้าน้ำฝน อีเมียเก็บของกับเฝ้าน้ำฝน <laughs> ซุ่มสีเมื่อกับเฝ้าน้ำฝน <laughs> โอ้ยสิปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวางมายามมังเขาเกินเราจังเห็นเจ้าเดียวเดียวอีเมียเอ้ย ไปใส่โน้เมียขั้วไปใส่เบิดไปใส่เบิดคือว่าสิฟังหมอหลองหมอลำว่าดิว่าใส่กันแก่นแขนแล้วได้ยังนี่ <laughs> โอ้ยเอาไปหนามาหลังก่อนอื่นก่อนไก่บอกบ้านอยู่อูนอนสกอนว่าภูขาหมอลำนนทวัฒน์มาแต่ทั้งใดเป็นลูกหลานเป็นลูกหลานบ้านใดเมืองใด เอาล่ะครับผมนี่เรามีน้ำบาหมอลำนนทวัฒน์อาจารย์ศิวาจักรพลนักลำหมาลำเป็นหมอลำนำด้วยหมอมวยนั่นแม่นพอผมมันต่อจากการประพันธ์แผ่ไก่ตีป้าขั้นที่เปรียบใส่ไก่กับพันธาผสมการทั้งตีผมนี่บอกเคยลมเดิมพันจากเดือนนี่ละเสือไก่เทว่าทั้งเพบ่มีเขาว่าโตผมนี่หมอไม่ไปลำไก่ท่านผมไปลำใสสาวกะมาน้ำก้นฝูงก็นี้ยมฝนยโสธรมาคานนทวัฒน์หาถ่าแข่งคนเขาวังหมอนนทวัฒน์สาวตัวเราเพื่อประเสริฐบุญหลูเกิดเรามาเป็นมนุษย์บ่ให้ไปเกิดในนนทวัฒน์ลำได้ว่าลำพ้อยเบาของนนทวัฒน์ลำได้ว่าลำพ้อยเบาของหมู่มักยองหมู่มักยองผมนี่แล้วนอกกาที่เอาเจ้าของขึ้นลืมเขาเดี๋ยวนี้พ่อผมถ้าเป็นหมอเก่าเคยชนเคยละอยู่ดอกมาดนพ่อแห้งละเสียงเพียงฟ้าโอมามาเลี้ยวมาเลี้ยวนนทวัฒน์ลมดีนะก็มีคนเขาเดินเจ้าละอยู่เวียงหมอนนทวัฒน์ละที่ได้ทุกเรื่องสิมักแข่งแนวใดบ่เราไม่ไผ่มาสุดเขตอุบลเขายันลำมาไหลงานเร็วเคยชนเคยแข่งเคยละอยู่ดอกว่าแสดงต่อสู่ความดูแข่งขันเขาว่าโตผมนั้นบ้านอยู่ละผู้บนบ้านละอยู่ริมทางนนฐานะมีบางกันทั้งลำในกระบอกพายันละจับคนบนปากกลังดังเด่นกองกองพอกระบอกปานพอเริ่มพอในกระบอกพายันเป็นไก่โตเคยตีเป็นนิวน้ำพอดีลูกกะดีน้ำเจ้าดีหอดกบพอดเอาละพงพันพ่อแม่ละสิแข็งยันในโอยการลองกะลำมาดำแดงนั้นเวลาจนคนหล่อนี่ละลูกพอเทพไว้ใจเหล่แม่เดียวมักแบบเกี่ยวละสิแข็งทั้งสิ้นนลินปานฝนลางลงเดือนเก่าสมกับข้าวก้อนเบานนทวัดก้นสากันนั่นนาขันนั่นเดียวขันแม่นมานี่กาสิดิ่งดิ่งเข้าใส่โกดิ่งเข้าใส่โกผู้ลังคนบาโกดีความมอลำผู้ ลังคนบาโกดีความหมอลำบาคนดำหรือขาวหมูเสาจำได้นนทวัดลำในพลังพ้อยเบาของปะตะน้อยหลังคนมนาอยู่แต่ของ เอาซาบ่เป็นการนั่นบ่เป็นประโยชน์อาจารย์นักดนตรีสีมาลืมตื่มตำตีกองใส่จักบาทแน่ไป เก็บของกับควันไปน้ำอีเมียหาฝนมา เอาอันนี้ เอาอันนี้ล่ะก็ฟังเสียงวอนวอนวอนเอา อาลากันมาวันนี้อาลาละกันมาวันนี้ละฟังลำสิ่งดิ่งกิ้งละกันยาวฟังลำสิ่งดิ่งกิ้งละกันยาวผู้สาวลวกบอนผู้เฒ่าลวกบอนลวกบอนเอามาย้อนใส่ลำอย่าดังหนอเด้อละแม่นสอบซ้ำสอบซ้ำมาคือดังหัวขาลุกขึ้นมาเด้อแม่นยืนสั่นยืนสั่นใจหมอลำบันก่อนลำผมบ่ได้เสียเงินจ้างเงินจ้างเอาใส่เฮาพอเจ้าพันนอเด้อละแม่นผู้จ้างผู้จ้างเฮาก่อนอย่างเดียวบ่แม่นผมนี่ก่อนเดียวก่อนเดียวว่าครับคนละฟังเป็นจังไหนนอทั้งหลังทั้งหลังระวังโมงแก่วุ่นบุญสัทธาเด้อละแม่นวันนี้วันนี้สนุกดีเราบ่ดีก็นอพี่น้องเอ้ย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 เธอกับฉันเด้อละแม่นออกโบงออกโบงมาลงก่อนใส่กาม เพิ่นว่า10 ปีลำ20 ปีลำจังเห็นกวางมายามมังอีเมียเขากันเล่าจังเห็นเจ้าดอกเดียวมันนี่หมอลำกะสิมามือเดียวเท่านั้นได้อีเมียเอ้ยเมียผู้อายุใส่น้อ มามามาขอเชิญมาเราฟังลำสติงมาฟังไหลหรือเรื่องจริงมาฟังไหลหรือเรื่องจริงแล้วมาฟังลำซิ่งแล้วขอเชิญท่านมาฟังไหลมันถึงใจมาฟังไหลมันถึงใจหมอลำยุคใหม่อยากกับติดตามเขาเล่นละกันแทบเฮฮาเขาเล่นละกันแทบเฮฮาเราว่าดื้อตัวละแล้วมาเสียวหมอลำเราว่าดื้อตัวละแล้วมาเสียวหมอลำ หมอลำในภาคอีสานหมอลำในภาคอีสานอยู่กับพื้นฐานเสียงพิณเสียงกลองดนตรีเล่นเป็นทำนองดนตรีเล่นเป็นทำนองหมอลำกะร้องเพลงจะเดินจะเดิน โยกใหญ่ใส่เอาฟังเสียงก่อนเยาเข้ากับดนตรีผู้เชียร์เชียร์ให้เต็มที่ผู้เชียร์เชียร์ให้เต็มที่ลำซิ่งเรื่องนี้ลำเปลี่ยนจากลำ คนด่านอนเอากระเด้อพวกทันด่านอนเอากระเด้อพวกทันแมวแมวคืนนี้ต้องอยู่เอาลำคู่แบบตะลิงลูกทุ่งเดี๋ยวนี้แม่นนักลำฟังเบิ่งแล้วเกินวันสดใสมักแบบใดผู้เขียนฟังคงมีมาแต่งตามใจทันเอาเรื่องท่านเลยว่าเรื่องศิลป์บ่แม่นเพียงจินตลาจินตลาดามาก่อนไหนเพื่อเดินลงดื้อหรือจะฟังเรื่องอื่นแล้วจะเอาจะทำอะไรใดทอนไหนเอาเรื่องก่อนนอนละแม่นกาได้ กาได้แต่ว่าฟังฟังดีตามฟังดูเด้อละแม่นโยกีโยกีแต่สมัยไกลลำเดียวที่ฟังเด้อละแม่นลำสิ่งว่าคุณกับลำสิ่งมีไอ้คมคามีเพียงกองเด้อละแม่นของตาของตาแต่เพียงนี้แต่งอีก โอ้ย